ความเดิมตอนที่แล้ว
ตายอยู่ตรงโน้นเราไปดูกัน เอ้ยเหี้ย แม่งเอ้ยกูลืมดูทาง ฮะ ฮะกูติดไอ้เหี้ย โอ้ติดติดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยติดอะไรวะ สวีดัสสวัสดีชาวไทยที่มาดูในช่องบันนี่นะครับวันนี้เรามาเรามาอยู่กับ EVADE เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้จะเป็น Ep สองนะครับที่ผมจะเล่น อาจจะมีหลาย อี พี มากเลย ผมไปเล่นนอกรอบมาจากครั้งก่อนที่เลเวลประมาณสักเลเวลสัก สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามสิบสองแล้วนะครับ อือหือ เล่นตั้งแต่ตีห้าเลยวันนี้ เล่นนอกรอบมา เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า Let's go คือผมปลดล็อกไปถึงขั้นที่หกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูหลังจบเกมนี้แหละ เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น ทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยสงสัยแหละบนไดก็มีทำไมไม่ขึ้น ก็นะมันไกล เลยไง มาเด้มาเด้มาเด้โหชิวเฉียด ไปแล้ว ครั้งก่อนผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับก็ เสียง มันมีบางช็อตนะครับที่เสียงเบาซึ่งเราอะผมเน้นคุยกับตัวเองมากกว่าครับไม่ค่อยเน้นคุยกับท่านผู้ชมสักเท่าไหร่ ตานี้จะเล่นทั้งหมดเก้าเกมครึ่งชั่วโมงอีกและกูก็ต้องตัดต่ออีกสองชั่วโมง เฮ้ยตัดไอ้แบบบางส่วนที่แม่งไม่สำคัญ พอเสริมมันจะมาโอเคจะใกล้จบแล้วเพิ่งเข้ามาแมป เชี่ยเกลียดตอนนี้มากเลยดีนะเน็กบอทยังไม่ออกไอ้สัสเอ้ย ในบนไดตรงนี้ก็มีที่ผมบอกว่าไม่ขึ้นก็คือมันอยู่ไกลโอ้โหกูโคตรเกลียดอันนี้เลย ผมว่าครั้งนี้ผมว่าตานี้เนี่ยโดนตัดว่ะเพราะว่าผมแม่งเล่นไม่ถนัดเลย มันต้องเดินแบบถอยหลังถึงจะเดินไปหน้าดูดิ <laughs> มันเดินไม่ถนัดจริงด้วยเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งแม่งไงกำแพงไป ไอเกมแรกผมไม่นับนะครับเพราะว่า ผมเข้าช้า ถือว่าเป็นสิบเกมเลยแล้วกัน Nope fuck this shit out เมาอืม อัศวินรัตติกาลซึ่งแม่งไม่เหมือนเลยสักนิดหนึ่ง แต่ชอบที่มันเป็นอัศวินเนี่ย ดูดิ ชอบที่มันเป็นอัศวินนะครับ ไอเรือโจรสลัดนี่อื้อหือโคตรแพงเลย แล้วจนกว่าจะถึงขั้นที่หกก็โคตรนานเลยกูเหลือเชื่อกูยังเล่นได้กูยังเล่นโดยไม่ตายได้แต่ที่เกียจชุบเพื่อนนะเว้ยเหี้ยเพราะว่า กูมันปากหมาอยู่แล้ว ผมควรเปลี่ยนชื่อช่องเป็นแบบว่านี่นักเกียนดีป่าวะเฮียแม่งไม่ได้คำด่าคลิปแรกๆไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกคลิปหลังๆเลยดิ ทวีคูณพันคำด่ามั้ง เด็กบางคนแม่งอาจจะโตแล้วก็ได้ กูแปดขวบกูกูเริ่มด่าละ อู้ easy ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไปเล่นนอกรอบมา นี่ ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว และผมจะไม่ซื้ออันนี้นะ อีเวนต์จะหาย รู้สึกดีใจ เพราะแต่ละครั้งกูไม่เคยทันอีเวนต์สักครั้ง map ฮาโลวีน ผมเปิดเสียงไว้เท่าไหนดี ประมาณนี้พอเนาะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยทำไม ทำไมกูไม่เปลี่ยนตรงนี้ อันนี้ผมลดมาห้าแล้ว ถามจริง มันจะไม่มีลูกอมให้กูเก็บเลย พูดถึงแล้วเจอเลย เฮ้ยเฮียเฮีย กูมันโง่แท้วะ เฮ้ยเกมจะใกล้เริ่มใหม่แล้วเว้ย โอเคโหเกือบเข้าไม่ทัน เกือบ เกือบไม่ได้นับเกมนี้เป็นตายอีกตานึงแล้ว โอ้เชี่ย เกือบ เกือบ เกือบจริงๆ ไปดีกว่า ชุบได้เลยชิวๆ เขตตรงนั้น มานี่ขี่ได้ปะ บรอขี่ไม่ได้ คลิปนี้น่าเป็นคลิปที่ผมตัดออกเยอะที่สุดแล้วมั้ง โฟกัสกับเกมจัดๆเลยตอนนี้ นบ โอเค สวยดิ เย้เกมใกล้จบแล้ว แต่หยิบ candy สุดท้ายไม่ทัน เฮ้ย ด่านโบนัสว่ะดาก มั้ง เกือบ ฮะ นี่เหรอคือการขึ้น กูเพิ่งรู้เนี่ย ขึ้นแบบหายตัวไปเลยอะ เมื่อกี้โคตรฉิวเฉียดเลย มีอะไรจะแนะนำผมได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลย เพราะผมเน้นเพราะผมแนะนำตัวเองไม่ได้ กูได้แนะนำแค่ชื่อ แค่อยากรู้แบบว่าชื่อจริงผมแม่ง หาช่องเก่าของผมให้เจอก่อนแล้วกัน ตั้งชื่อผมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อะไร สวัสดี ดียมทูต ผมสังเกตมาเนี่ยก็คือตอนเนี้ยไม่มีใครตายสักคนหนึ่ง แบบนี้ไม่ง่ายจัด กูเชื่อแล้ว ทำไมมันถึงเป็น normal วะโดยที่มา มึงให้กู มึงให้กูแบบว่าทำคลิปแบบดีๆได้ปะ แบบไม่ให้กูหน้าแตกได้ปะไอสัตว์กูบอกว่าไม่มีใครตายก็คือไม่มีใครตาย ไอ้เหี้ย อืมกูไม่น่าพูดเลยสัตว์ แล้วโหและตายตอนเวลาจะใกล้หมด โคตรน่าสมเพชเลยกู คือกูต้องปัญญาอ่อนขนาดไหนถึงกูบอกว่าต้องมาขี่รถเล่นเลยเนี่ย มันมีคนมาร่วมวงเพิ่มเหรอวะ โอ้เกมจบ <laughs> เกมจบในที่อยู่ตรงนั้นทั้งคน <laughs> ทั้งหมด ชิวๆไป ว่าเรามองผ่านกระจกไม่เป็นเรือผีสิงของแท้เลย พอเรามองอย่างนี้ไม่ไม่ใช่เลยไม่เป็นเรือผีเหมือนเดิมมาแล้ว กูว่าเลิกเล่นดนตรีแล้วเราไปไอ้นั่นกันดีกว่า และอีกสามตาสุดท้ายสามตาสุดท้ายที่ต้องเล่น น่าจะหนึ่งน่าจะครึ่งชั่วโมงกว่า ก็คือน่าจะครึ่งชั่วโมงห้านาที มันจะมีคนตายเหรอ กูโคตรเหลือเชื่อ สเตตเอาชีวิตรอดของผมก็เอาง่ายๆนะก็คือหนีกับหนี ไม่มีเหี้ยอะไรมาก เอ๊ะ กูเหลืออีกสามตาหรือสองตาวะ เออ กูก็สงสัยอยู่ ถ้าเกิดว่าเกินเก้าตาก็แถมเลยแล้วกัน กูยังมีอารมณ์ขันมาเล่นไวโอลีนเนาะ เอาว่า ตานี้เป็น อะไรเดี๋ยวกูอ่านบ่ออก รอรอดูเลยแล้วกัน ใครที่คุยกับผมโดยใช้อังกฤษนี่ผมจะ หัวร้อนมาก กูอ่านไม่ออกสักคำ สมัยตอนป หกอะนะ ผมนี่ โคตรกวนตีนครูเลยครูอังกฤษอะ หนีออกจากหนีออกจากคาบเรียนอะ กูนี่แม่งเป็นเด็กดีเหลือเกิน ขอขอหยุดอ่านแป๊บ โอ้โหภาษาที่กูไม่คุ้นเลย กูน้องแคร์กูไม่ช่วย ช่วยตัวเองดีกว่าเยอะ เอาแหละผมจะ เอ เอฟ เค อยู่นี้แหละ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเดี๋ยวค่อยมีอะไรให้ให้ดูเลย เนี่ยได้ถ่ายมาให้ดูแล้วว่ามันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น ไอ้เหี้ย <laughs> ตายตายตอนวินาทีสุดท้ายโคตรตึง โอเคตานี้ตาสุดท้าย เราไม่ซื้อ ซื้อไหน ขอดูแป๊บ น่าจะซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็อันนี้มา ไม่รู้อะไรเหมือนกัน จะซื้อมาให้หมดของแพง เดี๋ยวค่อยใส่ โอ้ย ตอนนี้เริ่มเจ็บคอแล้ว สงสัยตะโกนเยอะไปเลย สงสัยน่าจะตะโกนเยอะไปหน่อยกับคลิปเมื่อวาน คลิปนี้ผมน่าจะตัดออกเยอะอยู่เลย เพราะส่วนใหญ่เป็นคำที่ผมไม่ได้พูดไง กอร์ดอนแรมซี่ กอร์ดอนแรมซี่จริงๆเด้อ ไม่ทำอาหารต่อแล้วเหรอ โอ้แคนดี้ กอร์ดอนแรมซี่ กูเห็นก่อนเดินเลยเฮ้ยเหี้ยกูคิดว่ามันล่วงมาแล้วเชี่ยละ ตาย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 เกือบตาย มึงเจอกูไต่มึงเจอกูเป็นสไปเดอร์แมนนะไต่กำแพงนี่ เชี่ยละ เหมือน monster จะมีแค่ตัวเดียวปะ ตาสุดท้ายต้องเล่นที่อะไรเสี่ยงๆหน่อยเว้ย ได้เวลาไปวิ่งเล่นกับผีแล้ว ไม่เรียกให้ถูกวิ่งเล่นกับกอร์ดอนแรมซี่ ไอ้กอร์ดอนอยู่ไหนวะ อะไรเพลงอะไรวะ เพลงที่อะไรกูไม่ฟังเลยกูไม่รู้จัก อะไร อะไรน้องไม่เคยเห็นเรือ เอา <laughs> ไอ้อยู่ดี reset ตัวเฉยเลย โอ้เกมจบละ โอเค งั้นก็ขอตัด งั้นก็ต่องั้นก็ขอตัด part แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเอาไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรก็ไปดูกัน เดี๋ยวรอดูกันเลยว่าจะเป็นคลิปวิดีโออะไรถ้าเกิดว่าผมถ้าเกิดว่าผมเบื่อผมแน่อยากกลับมาอัดอันนี้อีกแหละ ผมแน่มา อัด EVADE อีกแหละ เพราะผมไม่มีอะไรทำ แล้วนะ เอาไปเจอกันคลิปใหม่นะครับ Goodbye อัดมา สามสิบห้านาที